โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมใครไม่รู้ครับหน้าไม่เหมือนซีเล็กเลยครับหน้ากว่าเดิมอีกครับ ก็ผมนะครับโนเบ404นะครับซีเล็กนั่นนะครับก็เปลี่ยนชื่อเล่นเฉยๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองเนี่ยครับผมจะเล่นในมือถือให้ดูนะครับเพราะมีเด็กบอกว่าเล่นเก่งแต่ในคอมหรือเปล่าผมแบบยิงไม่เป็นหรือเปล่าผมยิงเป็นผมฝึกมาแล้วโกหกครับจริงๆไม่ได้ฝึกอะไรเลยครับแต่ผมมาโชว์เฉยๆไงในมือถือผมก็เล่นได้เว้ยอย่าตรงเยอะไอคนคอมเมนต์น่ะโอเคครับไปนะครับ มาครับเราเริ่มต้นด้วยการใช้ Desert ปืนโง่ๆนี่นะครับแต่ยิงคนตายแน่นอนครับ พ่อใครไปไหนเมื่อทำอะไรอ่ะมาครับผมว่าผมเล่นคมนะเอาจริงๆนะผมว่าผมมีแบบพวกเรียกออร่าออร่าออร่าบูบาบอะสายนักแข่งอะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เล่นนั่งตั้งนะครับก็เพิ่งเล่นนะครับคือทุกคนเห็นสายไหมสายเนี่ยมันบังไอ้นี่เว้ยพอมันบังปุ๊บมันเป็นไงมันขายถั่วไหมไม่ใช่มันเนี่ยมันอยู่ระหว่างนิ้วเนี่ยมันเล่นยากเว้ยทุกคนไม่เข้าใจหรอกแล้วบอกกูเล่นกากเย็ดโคก
ฮัลโหลครับเอาหน่อยครับไม่ต้องพูดครับ
ไม่เป็นไรอ่ะแต่โดนฉากนะครับผมเป็นคนไม่จุดเอ้ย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  ยิงตัวแล้วรีบดันเลยเป็นไรอ่ะเป็นไรก่อน
เฮ้ย เขียน ตายได้ไงวะ
ทำไมขอ Desert นะครับขอ Desert นะคือผมไม่ต้องให้น้องผมอ่อนให้อ่ะผมก็เล่นตึงแล้วอ่ะในมือถือนี่ผมเล่นครั้งแรกในชีวิตโอ้โหมันไม่มีอะไรเยอะนะครับไอ้นี่ผมบอกเลยนะครับคลิปนี้ผมมาโชว์ฝีมือเฉยๆว่าผมก็เล่นได้แต่
พี่เสือทั้งเกมเลยไหมครับสลอ พี่เสือทั้งเกมเลยไหมครับพี่ เจ็ด
step ตั้งไอ้ผมยังเล่นไม่ได้อ่ะเพราะตั้งยังไม่ติดเลยเห็นใช่ไหมทุกคนอยากเห็นผมแบบไปจุดที่มึง ผมขอเล่นลูกซองนะครับเพราะผมเล่นไม่ค่อยช่ำอ่ะ
ก็ขอเลยครับ ซื้อมาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ครับไม่ครับคุณไม่ได้ใช้ปืนพกครับ เอ้ย ไม่ ยังโคก
พูดใจดีนะครับผมไม่ชอบพูดคำหยาบ
เรื่องของมึงครับอันนั้น ทุกคนมันติดนิ้วก้อยผมอ่ะนิ้วนางผมอ่ะนิ้วกลางดิ โอ้ ผมไม่อำนวยเนี่ยผมหนึ่งหนึ่งกับไอ้นักกล้ามขวาล่างอะครับ <laughs> มันบอกมันมีกล้ามทุกคนดูสภาพมันอะไม่อย่างโสอะ
โอ้ คือว่าพี่เป็นจานเลยเหรอ
มันเอาหน้าผมเกินไงมันยิงผมเพื่ออะไรอะต่อหน้า
เอาลูกซองไหมครับลูกซองครับ
เฮ้ย อุ้ยยิงไม่ตรงอ่ะ ผมจะจริงจังละ แรงมาก เฮ้ยไม่ได้อ่ะบ้าเหรอแม่งโกงไอ้เชี่ย
อุ้ย อุ้ย
ขอโทษขอโทษหยอกครับหยอกครับ
อุ้ย
โง่ ทำไมหรอ
ผมไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลครับมาหน่อยครับ
เฮ้ยใครมันฟอร์มเสียงหล่อเสียงมันอึ้งอ่ะ
ครับครับผม เฮ้ย
เติมเกม Free Fire ยังไงให้คุ้มได้เพชรเยอะแต่ราคาถูกนะครับคำตอบก็คือต้องเติมที่เติมเกม .com ผ่าน ShopeePay นะครับทุกคนและสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ ShopeePay มาก่อนนะครับตอนนี้ก็จ่าย2บาทสามารถรับ310เพชรได้นะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับทั้ง iOS Android ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีสมัครเลยนะครับวิธีโหลดนะครับทุกคนก็ search คำว่า ShopeePay ได้เลยนะครับทั้ง Google Play Store และ App Store นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยตาม3ขั้นตอนนี้นะครับมีลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ยืนยันตัวตนกรอกข้อมูลส่วนตัวและกำหนดรหัสธุรกรรมนะครับ วิธีซื้อคูปองส่วนลดนะครับทุกคนก็ให้เราเข้าเว็บเติมเกม .com นะครับหลังจากนั้นนะครับจะเห็นรูปตรงกลางด้านบนนี้นะครับก็กดเข้าไปเลยครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับแอป Shopee นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับก็เข้าสู่หน้าซื้อและเราก็เลือกไปเลยนะครับก็เลือกคูปองเกม Free Fire นะครับกดซื้อตอนนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับเพื่อทำการซื้อคูปองนะครับก็เมื่อเราชำระเงินเสร็จใช่ไหมเราก็จะได้รับคูปองอัตโนมัติเลยนะครับเราก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดคูปองได้ที่ดูดีลของฉันนะครับคูปองก็จะใช้อัตโนมัติในการเติมเกมครั้งถัดไปนะครับมาถึงวิธีการเติมเกมนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้าเว็บเติมเกม .com นะครับแล้วก็เลือกเกม Free Fire หลังจากนั้นนะครับให้เราล็อกอินนะครับแล้วแต่ว่าคนจะล็อกอินเป็นเฟซเป็นUID นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดชำระผ่าน ShopeePay นะครับแล้วก็เลือกจำนวนเพชรว่าเราจะเติมเท่าไหร่กดทำการชำระด้วย ShopeePay นะครับทุกคนแล้วก็แอป Shopee เนี่ย ShopeePay เนี่ยจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็เลือกคูปองส่วนลดนะครับแล้วก็กดชำระเงินแค่นั้นนะครับเพชรก็จะเข้าไปเลยนะครับเราไม่ต้องมารอแบบ รออะไรเลยครับก็คือเข้าเลย เอาจริงๆผมจะกดตั้งไอวอลแต่ผมคิดว่าถ้าผมไม่ตั้งอ่ะเราดูว่ามีคนแซะไหม นี่สรุปคือผมไม่ตั้งและมีคนแซะด้วยเกลียดกูเหรอเอาดีเว้ยเอาหน่อยเว้ย เฮ้ย อย่าแกล้งอย่าพูดวามครับ
First blood.
ผมใจเย็นละ
โอเค
บูมขอหวานระแวงทีหนึ่งดิเว้ยลุงวีเบิร์ดแค่นั้นพอ มา
ระยะก่อนครับอุ้ย
ฟันไปสิครับผมไม่ยิงอยู่ครับผมทำไม่ได้อยู่แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวเพื่ออะไรอ่ะ โง่
ยืนรอครับ
ทรงเยอะทรงเยอะเอาปืนดีๆครับผมไม่เล่นกับพวกวูดเบเกอร์ครับยิงให้แม่นก่อนครับอย่าไปหาเสนอเล่นครับสัมสอน
ครับผมขอไว้ว่ากก่อนหน่อยครับ
ขอเองครับหาเองครับไม่ใช่ยิงโฟใช่แม่ครับหาซื้อเองว่ะ
ได้ ครับโอเค
แม่งเสียงแมงหวี่แมงวันเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ย
ใจลั่นทุ่งโอ้ยโชคโชว์สันดานมาเยอะๆน้องอย่าตอนอัดคลิปอย่าทรงว่าแบบเป็นคนดีหล่ะเลยโชว์สันดานไปเลยโชว์ให้ไอ้ด้านหลังอะไอ้เก๋ด้านหลังอะให้รู้มั่ง
อ๋อ อ้าวเอ้ย อีเวนกูไม่ไหวแล้ว อืม
เฮ้ยอะไรอย่าแสดง
อืมตายห่าซะ
เฮ้ยจะทำได้หรอคือได้ข่าวว่าโชคเคยลงโปรลีกเลยใช่ปะฝีมือมันเป็นนะเว้ยทุกคนเห็นไหมนะมันอยู่ทีมอะไรนะมาดากัสการ์
นะเอ้ย
คือมันไปสิงคโปร์อะทุกคนตอนนั้นอะ ไปไอเนี่ยขัดรองเท้าให้ไอ้นี่ครับกษัตริย์ครับ
เนี่ย อะ
จริงเอ้าไม่ใช่เองเหรอ
อะ ไม่ใช่พี่ผิดใช่ป่ะไม่ใช่ผม
อ๋อ โอ้ แม่งเล่นแบบยืนรอจัดเลยอะยิงลูกซองไม่โดนเลยอะงงมากเลยอะ
กูไม่ไหวแล้วปากแซ่บเนี่ยหลายเทือละ อุ้ย มันอยู่ทำไมล่ะ
อย่าโง่อย่าโง่อย่าทำตัวให้ดูโง่คนดูเขารอด่าอยู่แล้ว ดูโง่
โอ้ไฮวอลไม่ตังอีก ได้ ไม่ต้องส่งครับได้ตัวเดียวครับ
ทุกคนเห็นชื่อผมปะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งให้ผมนะครับชื่อว่า no brain ครับ no brain แปลว่าไม่มีสมองส่วน 404 แปลว่า I don't know ผมตั้งชื่อให้ไอโชคครับมันไม่มีหมองมันไม่รู้มันโง่มากเหมือนคนนั้นอะที่พูดว่าอะไรนะไม่รู้ไม่รู้อะ
น่าเกลียดเกิน ฮัลโหลครับนี่นะครับผมไม่ชอบครับ
ปืนลั่นครับปืนลั่นครับลั่นทุ่งครับทำไมอะทำไมอะ
ไม่ครับครับผม
แต่เกมตามกลับส้นตีนดิกลับส้นตีนดิเกมตามอ่ะ
กูไม่ไหวละ
ขอไอพี่บิวหน่อย ตั้งเป็นหรือเปล่าไออ่ะไม่ได้ยืนรอนะครับไม่ได้ยืนรอ
อุ้ย ครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามาที่คุณไปไหนอ่ะ
ผมมีเหลี่ยมมีเชิงของผมทำไมอ่ะสารเนไหมอ่ะ
ไม่ไหว อุ้ย ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วอุ้ย เฮ้ยยิงเข้าวงอะไรอ่ะทุเรศเกิน
เร็วไง นั่งยิงด้วยลากยิงแบบอายุเคด้วยทำไมอ่ะไม่มือถือนะครับมือถือนะครับมือถือนะครับ
ได้ ไม่เป็นไรครับ ครับแพ้ไปเลยครับผมศักดิ์ศรีพอครับแพ้คือแพ้ครับชนะคือชนะครับ
แง่นะ ทำไมอ่ะ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับลบเพื่อนด้วยครับพวกเล่นโง่ๆแบบนี้ครับเอาออกก่อนครับโอเคครับฝีมือขนาดนี้นะครับผมไม่ตึงหรอกแต่ผมว่าผมได้อะผมใช่ย่อยอะถ้าผมลงโปรดีผมก็น่าจะมีเวลแหละมั้งใช่ครับทุกคนไปนะอย่าลืมนะครับใครที่เติมกบเติมกงเติมเกมในดูกลางคลิปนะครับก็คือแปะไว้แล้วนะครับอันนี้ผมก็ใช้ประจำนะครับเป็นใช้ ShopeePay ก็เติมเกมโอเคไปนะ
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก เธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน อยากอยู่ตรงนี้นานนะเธอขอแค่นี้เธอได้ไหม เพียงในคืนนี้เราได้คุยอยู่แ